ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ กำลังจะเล่นเกม Girls Reload ครับ เพิ่งโหลดมาสดๆร้อนๆจาก Play Store เลยนะครับผม เราอย่ารอช้ากันเลยดีกว่านะครับ เราไปเล่นกันเลย ผมได้ทำการอัปเดตไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับผม ตอนนี้คือเข้าเล่นเกมได้เลย อุ้ยดัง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 เกินดังเกิน ลดเสียงพอสมควรนะครับ ก็ทำการเข้าเกม โอเคครับผมจะทำการ ผมลืมบอกไปครับ ผมได้เล่นมาก่อนล่วงหน้าสัก ประมาณ 10 นาทีได้นะครับ ทำการทำความรู้จักกับเกมนี้นิดหน่อยฮะ นะครับ ทำการ เริ่มเล่นกันเลยครับผม บอกเลยว่า เมื่อศัตรูอยู่แบบกระจาย สามารถใช้สกิลหลุมดำดึงพวกมันมารวมกันได้ครับผม หากมีสกิลนี้จะโจมตีตรงเป้าหมายมากขึ้น โอเคครับผมเข้าใจ Fighting ใช้เลยครับผมดูด รู้เรื่อง กลายเป็นโจ๊กเลยครับ เอายังไม่ตาย เจ้าก็บอกโคตรโช เป็ดพะโล เฮ้ย อะไร ระเบิดที่นี่ น้ำพริกโมด โอ่งมังกร เล่นตูดมา ซอมบี้ทหาร ไงท้องครับผม ฮะ ผ่านหมดครับ 3 ดาว กลับที่เมือง วับ บอกเลยว่า <laughs> เป็นอะไรที่เบิ่ม แต่ทำไมเนี่ย ในตรงเนี้ย มันไม่เห็นแบบนั้นเลยครับ แต่หน้าเมื่อกี้ แทบทะลัก <laughs> สวนสาธารณะถูกทำลายแล้ว ดูเหมือนซอมบี้กำลังตามหาบางอย่าง ซอมบี้นะตามหา เพราะมันกำลังหากันแน่ๆ หรือว่ามีคนควบคุมพวกมันอยู่ โอเคครับ รับครับ เพิ่มสเตตัส บวกเลเวล 4 ครับผม หลายวันนี้ต่อสู้กับซอมบี้ใช้กระสุนจำนวนมาก หากหามาเพิ่มไม่ได้เราลำบากแน่ ฉันจะไปดูที่มุมถนนร้าง ว่าพอจะมีบ้างไหม โอเคครับผม เดินทางระวังด้วยนะ หากเมืองถูกยึดทุกคนก็มีอันตราย ฉันต้องหามาให้ได้ เปิด โอเคครับลุยกันต่อเลยครับ ใช้เนื้อ5ครับผม ทำไมเพื่อรับปืน ทางนั้นมีกล่องปืนตีให้ระเบิดแล้วจะมีปืนหายาก มาใช้ชั่วคราวนะชั่วคราวเหรอ โอ้ยช่วยฉันได้เยอะเลย ทำไมไม่ถาวรไปเลยอ่ะ ปืนอะไรอ่ะ โอ้โห ปืนนี้เป็นปืนที่ใช้ตอนเริ่มต้นนะฮะ ค่อนข้างแรงทีเดียวครับ อู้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  เจอบอสนะครับผม บอสอยู่ไหนเอ่ย อู้อู้ซอมบี้ <laughs> ซอมบี้อันตรธานอันธพาลเว้ย หัวรุนแรงโอ้ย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  จะเก็บของอ่ะ ทำไมเมื่อกี้เดินผ่านเฉยอ่ะ กำ What the fuck เนี่ย จะเก็บกระสุน <laughs> ฉันพบคลังแสงอาวุธแห่งหนึ่งแต่มีซอมบี้จำนวนมากเฝ้าอยู่ฉันต้องการความช่วยเหลือ อาจารย์จะสอน skill ใหม่ให้บางทีอาจช่วยคุณได้นะ skill อะไรให้ว่ามาจัดมาเลย ปืนใหญ่เลเซอร์ใช้นาโนเลเซอร์เทคโนโลยีทำให้ปืนสามารถยิงปืนใหญ่ได้โอเค skill นี้ช่วยฉันได้เยอะเลย ไหนอะ ต้องการ up skill
新しいスキルが学べる
โอเคครับ level up skill อยู่เสมอจะช่วยคุณได้มากขึ้น อย่าให้แต้ม skill เสียเปล่า อ้าวเฮ้ย ฉัน ต้องจัดการเรื่องกระสุนให้ได้ ฉันจะไปปรึกษาล็อกดูนะ อะไรวะเกมนี้ไม่แตะตรงไหนก็ผ่านหมดเลย <laughs> อะไรเนี่ย อ้าวมืด วัด อะไรเนี่ย โอ้เกิดการค้างครับ <laughs> เอ๊ะ โอ้ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตส่วนตัว กากหมดเลยครับวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรสงสัยวันนี้ผมคงต้อง พอแค่นี้แล้วล่ะครับ ดังนั้นก็ ผมต้องบอกว่า ฝันดีราตรีสวัสดิ์ไปเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย